five minutes podcast brought to you by ฟื้นฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA รองรับทุกสรีระ Feel the float เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลด Lunio ไฟว์ ทางเพจ Facebook ลดเพิ่มอีกทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Lunio Gen ทรี Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นี้เท่านั้น สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้เอาบทความจากคุณ Simone Coppola นะฮะซึ่งเขาเขียนอยู่ใน The Illumination นะฮะบอกว่า how much money do you need to be considered wealthy คุณต้องมีทรัพย์สินหรือว่ามีเงินเท่าไหร่ ถึงจะเรียกว่าร่ำรวยแล้วกันใช้คำนี้โดยนิยามของ Global Wealth Report ที่ว่านี่นะคือคือ บทความนี้เขาเอามาจากตัวเลขมาจาก Global Wealth Report นะฮะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับคนนี้เขาอยู่ที่อิตาลีเนาะเขาก็ได้ยินคนส่วนใหญ่รวมถึงตัวเขาเองเนี่ยก็บ่นนะว่าเงินไม่พอใช้อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งหลายคนที่บ่นว่าเงินไม่พอใช้ก็ดูจะมีชีวิตที่ปกตินะฮะเช่นก็มี iPhone มีมีรถขับมีอะไรเงี้ยนะฮะ เขาก็เลย สงสัยว่าเอ๊ะคำว่า เงินไม่พอใช้คำว่ารวยคำว่าอะไรพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีตัววัดหรือเปล่าใน article ที่จะคุยกันวันนี้เนี่ยนะครับเราจะพูดถึงห้าเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าความยากจนแบบที่เรียกว่าเป็น extreme poverty ยากจนขั้นสุดเนี่ยคืออะไรแล้วคนที่มีที่เราเรียกว่าเศรษฐีเนี่ยนะฮะคำว่าเศรษฐีคำว่า millionaire เนี่ยนะฮะ ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ย โดยนิยามของมันเนี่ยคือการมีทรัพย์สินหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ นะฮะไม่ใช่ล้านบาทไม่ใช่ล้านยูโรนะฮะแต่ต้องเป็นหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ มีคนที่มีทรัพย์สินหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยทรัพย์สินคือคือทรัพย์สินลบหนี้สินแล้วนะเท่าไหร่นะฮะอาจจะเยอะกว่าที่คุณคิดนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดว่าเราแบ่งความร่ำรวยออกมาเอาคนมานั่งเรียงกัน เราอยู่ใน top ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เราอยู่ใน top สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเราอยู่ใน top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับนี่คือที่เราจะคุยกันใน five minutes ในวันนี้นะครับเอาล่ะนะฮะ เอา basic ก่อนนะครับ ความยากจนระดับ extreme poverty คืออะไร extreme poverty เนี่ยโดยนิยามของ Global Wealth Report เนี่ยคือการที่คุณมีรายได้หรือใครก็ตามที่มีรายได้ต่ำกว่า สองจุดหนึ่งห้า เหรียญสหรัฐต่อวันนะครับก็คือราวๆประมาณสักเจ็ดสิบกว่าบาทนี่คือเส้นความยากจนคำถามคือมีคนอยู่ใต้เส้นนี้เยอะไหมนะครับ คำตอบคือเยอะจนน่าตกใจนะครับหกร้อยห้าสิบเก้าล้านคน อยู่ใต้เส้นนี้ อย่างไรก็ดี จำนวนนี้น้อยลงเรื่อยๆคือคนเนี่ยผ่านเส้นนี้ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าจะบอกว่ามันเป็น development ในทางที่ดีซะทีเดียวก็ไม่เชิงเพราะว่าตัวเลขนี้มันก็เกี่ยวข้องกับเงินเฟ้อด้วยแปลว่าจริงๆตัวเลขของเส้นความยากจนมันก็ต้องถูกปรับขึ้นไปด้วยนะครับเอาเป็นว่าเยอะแล้วกัน นะฮะแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่โลกแก้ปัญหาได้เร็วอย่างที่เราคิดยังมีคนจำนวนมากที่อยู่ใต้เส้นยากจน นะฮะ โอเค ทีนี้ อ่ะมาพูดถึงเรื่อง millionaire บ้าง millionaire ในความหมายคือเศรษฐีนะครับ เราเรียก millionaire เนี่ยแปลภาษาไทยเนี่ยนะให้เปิดเด็กดูเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเศรษฐีนะฮะคำถามคือ คนที่มี ทรัพย์สินลบหนี้สินแล้วเนี่ยนะฮะ เกินหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ ในโลกนี้มีกี่คน นะฮะลองคิดในใจดูว่ามีกี่คนนะฮะคำตอบคือ หกสิบสองจุดห้า ล้านคนเยอะนะเยอะนะ ใน หกสิบสองจุดห้า ล้านคนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพลเมืองอเมริกัน และใน หกสิบสองจุดห้า ล้านคนนี้จะมีอีกเส้นหนึ่ง ก็คือว่าจะมีคนอยู่ประมาณ สองแสน กว่าคนใน หกสิบสองจุดห้า ล้านคนเนี่ยซึ่งก็คือเป็นตัวเลขประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่มีทรัพย์สินเกินห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยถือว่าเยอะมากละนะฮะเพราะว่าห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยถ้าคูณเป็นเงินไทยวันนี้นะฮะ มันคือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทไทยนะครับถือว่า เยอะมากอย่างไรก็ดีกลับมาที่ millionaire ของเรา millionaire ของเราคือมีหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยคุณจะเป็นคน top หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีทรัพย์สินมากที่สุดในโลกก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีทรัพย์สินลบหนี้สินเกินหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยนะฮะคุณก็จะอยู่ใน top หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่า หลายคน มีนะฮะหลายคนอยู่ในอยู่ในอยู่ในเส้นนี้เพราะว่าหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐในยุคนี้เนี่ยหลายคนก็มีอยู่แล้วเช่นบางคนเนี่ยได้ที่ดินมาจากคุณพ่อคุณสมมตินะ ไม่ได้มีแบบเอ่อ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรมากมายสมมติได้มรดกมาเป็นที่ดินผืนนึง ที่ดินผืนนั้นก็มีแนวโน้มที่อาจจะมีมูลค่ามากเกินกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญสหเอ่อหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐอยู่แล้ว นะครับ อ่ะทีนี้กลับมาใหม่ ถ้าสมมุติเราคนมาเรียงกันทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพัน กว่าล้านคนเนี่ยนะฮะคำถามก็คือว่าคุณต้องมีเงินเท่าไหร่ ถึงจะ อยู่เกินครึ่งหนึ่ง ของคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกคือ มีทรัพย์สินเกิน เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนนะครับคำตอบคือไม่เยอะเลยนะประมาณ แปดพันสามร้อย เหรียญเท่านั้นเอง แปดพันสามร้อย เหรียญเนี่ยนะฮะคือประมาณสัก สามแสน บาทแปลว่าถ้าคุณมีรถสักคันหนึ่งที่คุณผ่อนหมดแล้วเนี่ยคุณก็รวยกว่าคนครึ่งหนึ่งบนโลกนี้ละ นะฮะโดยยังไม่ต้องมีทรัพย์สินอื่นเลย ถ้าอยากจะเป็น top สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องถามว่า top สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไหนถ้าเอาทั้งโลกเนี่ย top สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน เหรียญสหรัฐนะครับนี่คือของทั้งโลกนะฮะคือคุณจะต้องมีทรัพย์สินลบหนี้สินแล้วเหลือประมาณห้าล้านบาทนี่คือทั้งโลกแต่ว่าถ้าคุณอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นไปเป็น ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐจะถึงจะอยู่ใน top สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าทรัพย์สินลบหนี้สินอยู่ประมาณยี่สิบล้านนะฮะ ตัวเลขแต่ละประเทศจะไม่เท่ากัน ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในประเทศที่ยิ่งร่ำรวยเท่าไหร่ตัวเลขนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ ประเด็นที่จะบอกก็คือว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในโลกตะวันตก นะฮะ มีแนวโน้มว่าคุณจะอยู่ใน top สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่รวยที่สุดในโลกนี้อยู่แล้วไม่งั้นก็ใกล้เคียงนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเกิดคุณมีหนึ่งล้านเหรียญคุณจะอยู่ใน top หนึ่งจุดสอง ใช่ไหมเอาแล้วถ้าเกิด top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคุณต้องมีเท่าไหร่นะครับคำตอบคือ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านเหรียญสหรัฐก็เพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยคุณก็จะเป็นคนที่มีความร่ำรวยมากที่สุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกนี้เรียกว่าเป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะฮะ ทีนี้ แล้วก็มีคนสงสัยไปอีกว่าเอ๊ะแล้ว ถ้าเกิดว่ามันจะไปไกลกว่านั้นอีกเนี่ยมันจะต้องไปไกลขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเล่าต่อให้ฟังว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปแบบ Wealth Report ไกลๆเลยเนี่ยนะ คุณจะต้อง คล้ายๆว่าต้องมีเงินเท่าไหร่นะฮะถึงจะอยู่ในระดับบนๆสุดๆของพีระมิดจริงๆนะครับวันนี้เอาเบสิกไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยต่อลงลึกในประเด็นนี้ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ five minutes podcast presented by ฟื้นฟูร่างกายด้วยการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ Lunio ที่นอนยางพาราผสานนวัตกรรม NASA รองรับทุกสรีระ Feel the float เบาสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon เพียงแจ้งโค้ดส่วนลด Lunio ไฟว์ ทางเพจ Facebook ลดเพิ่มอีกทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Lunio Gen ทรี Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นี้เท่านั้น